สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับรับชมของวันที่เก้านะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ แปด ที่ผ่านมานะคะแอดให้เด่นที่สองนะคะ วิ่งรูดสองนะคะ หลุดไปนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า เลขค่อนข้างค่อนข้างที่จะกำกวมนะคะ ช่วงนี้เนาะมาวันเว้นวันนะคะ พี่น้องจ๋า พรุ่งนี้นะคะลุ้นๆกันต่อนะคะ สำหรับวันที่เก้าเดือนแปดปีหกสี่นะคะกับแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นนะคะ เด่นหกนะคะวิ่งรูดที่หกนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์นะคะทุกการติดตามรับชมทุก กำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าที่มอบให้กับ ช่อง เพียร พารวย ชาแนลนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะพี่น้อง สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ หกสองสองหกนะคะ หกสี่สี่หก หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหกนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องจะไม่ชอบ อาจะตามตัวที่แอดไม่ได้ติ๊กก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าบางทีแอดก็ไม่ได้แม่นเสมอไปเนาะ อ่ารอลุ้นรอออกนะคะวันพรุ่งนี้นะคะจะหมูหรือจาเนาะ อ่าจะเข้าหรือหลุดนะคะก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ ได้มาจากการคำนวณนะคะตามตามกำลังรายวันนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจเช่นเดิมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะโดยการทำคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ